โอเค เราจะเห็นน้ำมันดำมากๆนะครับ น้ำมันจะดำๆนะครับผม ล้างเขม่าล้าง ไอเสียที่มันเกาะที่กองสแตนเลสเนาะ โอเค สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมก็จะมาแบ่งปันวิธีการถอด ถังดักไอ ชิ้นส่วนของ ท่อดักไอไปล้างทำความสะอาดนะครับผม นี่ครับตรงนี้ครับ ตัวนี้นะครับ วิธีถอดก็ถอดไม่ยากครับผม ก็หมุนหมุนออกเลยครับ ผม ลำบากนิดนึงนะ มือนึงจับกล้องมือนึงหมุน ก็ถอดออกมาเนาะ ถอดออกมาเสร็จก็ โอเค ได้มาแล้ว ได้มาแล้วครับ เสร็จแล้วก็เอาผ้าที่อยู่ข้างในอ่ะ ผ้าที่มันอยู่ข้างใน ตัวไส้กรองตัวเนี้ย เอาไปทิ้งครับ แล้วก็เปลี่ยนอันใหม่ตัดอันใหม่ใส่ครับผมที่มันอยู่ข้างในนี่ครับ ดึงออกมาให้ดูละ นี่ครับ ผ้าที่มันอยู่ข้างในตรงนี้ครับ ตรงข้างในไส้กรองตรงเนี้ย อยู่ข้างในตรงเนี้ย เนี่ย แล้วก็เปลี่ยนผ้าเลยครับ ผ้าตัวนี้เป็นผ้าอะไรก็ เป็นผ้าใยสังเคราะห์นะครับผม เป็นผ้าใยสังเคราะห์มันจะ เรียกว่ามันไม่ ยุ่ยไม่หลุดลุ่ยง่ายครับผม แล้วก็ซับน้ำมันได้ดีระดับหนึ่งครับ ได้ดีครับผม เดี๋ยวผมเอามือ บี้บี้ให้ดูเนาะ ว่ามันมีไอน้ำมันแล้วก็มีพวกคราบเขม่าเยอะไหม อันนี้ขนาดดักแล้วนะครับผม ถ้าไม่ดักปล่อยให้มันเข้าในเครื่องเลยเนี่ย โอ้โห ผมว่าคราบเขม่าหรือว่าคราบพวกไอเสียนี่เยอะเลย ดูมือผมนะครับ ดำ ดำนะครับผม ดำเลย อันนี้คือดักแล้วครับผม เนี่ย โอเคเราก็เอาไปทิ้ง เอาเนี่ยไปทิ้ง แล้วก็ตัดแผ่นใหม่ เปลี่ยนใส่ข้างใน ตัวถังดักไอตัวนี้ครับ ตัวไส้ของมันอ่ะ ใส่ข้างในเหมือนเดิมครับ
โอเค เราถอดตัวไส้กรองสแตนเลสของถังดักไอออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ เราก็ถอดไส้ที่มันเป็น ผ้าใยสังเคราะห์นะครับที่เอาไว้ดักพวกไอเสียพวกเขม่า ที่มาจากเครื่องยนต์นะครับผมที่มันอยู่ข้างใน เอาออกมาเปลี่ยนเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ้ามันจะเป็นยังไง อันนี้ผมใช้มาประมาณ500กิโลนะครับแล้วมาดูผ้าข้างในกันว่า มันจะฉ่ำน้ำหรือว่าชุ่มน้ำชุ่มน้ำมันขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็ถอดออกมาง่ายๆเลยครับ อันนี้ก็ประมาณ500กิโลนะครับ นี่แหละ เราจะเห็นความดำของน้ำมันเครื่องเนาะ แล้วก็ ที่มันเป็น เนี่ย คราบเขม่าไอเสียครับผม เนี่ยคราบเขม่าไอเสีย ถ้าไม่ดักไว้อะ มันก็จะเข้าไปสะสม ใน ท่อเทอร์โบแล้วก็ท่ออินเตอร์ พวกกรองอากาศพวก MAP sensor ที่ใช้วัดอุณหภูมิเวลาลมเข้า ใช้วัด อัตราการเข้าของลม จริงๆมันเป็นไอน้ำมันครับไอน้ำมันที่มาจากความร้อนนั่นแหละที่เกิดจากการใช้งาน มันเป็นไอความร้อนครับมันไม่ใช่น้ำมันเครื่องมันมาสะสมหรอกมันเป็นไอความร้อนที่ เกิดจากการใช้งาน ไอระเหยครับไอระเหยของน้ำมันเครื่อง ระบบการทำงานของเครื่องยนต์เนาะก็คือมันนำไอระเหยพวกเนี้ย นำกลับเข้าไปเผาไหม้อีกครั้งนะครับผมเพื่ออะไรก็เพื่อเรียกว่า ช่วยประหยัดน้ำมันเพิ่มมากขึ้นนะครับผม เป็นเทคนิคทางวิศวะเครื่องยนต์ของ Ford นะครับ แต่ทีเนี้ยมันมาเยอะเกินไปครับผม ก็เลยเป็นปัญหาที่เรียกว่า ทำให้ฝาหน้าซึมแล้วก็ ปะเก็นเสื้อสูบมีรอยน้ำมัน ซึมน้ำมันรั่วนะครับตรงนี้แหละจริงๆมันไม่ได้รั่วหรอกมันซึมครับผมพูดผิดมันซึมครับ ซึมแล้วมันอันตรายไหมก็ตอบตรงๆเลยนะครับผมว่ามันไม่อันตรายครับผมแล้วก็พวกน้ำมันเครื่องเนี่ยจุดติดไฟอ่ะเขาเรียกว่า pour point จุดติดไฟอ่ะก็คือมันจะสูงมากๆประมาณ 250-300 องศาครับผมก็ สูงมากๆเลยนะครับผมอันนี้มันติดไฟยากครับผมน้ำมันเครื่อง ค่อนข้างจะเป็นไปไม่ได้เลยแหละ
น้ำมันเครื่องที่ซึมออกมาหากเราใช้งานรถเป็นระยะทาง 4-5 แสนกิโลเมตร แน่นอนน้ำมันเครื่องที่ซึมออกมาจะมีปริมาณไม่เกินครึ่งขวดนมเปรี้ยวแน่นอน
เราจะเห็นนะครับว่าถ้าเราไม่ดักพวกไอน้ำมันไว้อะ คือมันจะเข้าไป สะสมที่ท่อต่างๆชิ้นส่วนต่างๆในเครื่องยนต์เยอะแล้วก็ พวกคราบดำๆแบบเนี้ยพวกไอเสียแบบเนี้ย ที่มันเป็นดำๆอ่ะมันก็จะเข้าไปเผาไหม้ในห้องเครื่องยนต์ต่อแล้วก็พวกลูกสูบพวกแหวนอะไรมันก็จะมีการเกาะตัวของคราบเขม่าไอเสีย ที่มันเข้าไป บนอากาศเข้าไปเผาไหม้อีกครั้งนั่นแหละมันก็จะไปเกาะตัวแล้วก็ไปติดที่ผนัง ผนังหัวลูกสูบหรือว่าผนังวาล์วบ่าวาล์วนะครับ จำเป็นต้องเปลี่ยนบ่อยๆครับตัวเนี้ยก็ทำความสะอาดทุก 3-4 พันกิโลเมตรนะครับวิธีทำความสะอาดก็นี่แหละครับเดี๋ยวผมจะพาไปทำความสะอาดก็คือเรานำ ไส้กรองสแตนเลสตัวเนี้ยไปแช่ที่น้ำยาซันไลนะครับผม แช่ไว้ประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วก็ เสร็จแล้วนะครับเอาไปตาก เอาไปตากเสร็จแล้วก็เอามาแช่ที่ กระมังอีกครั้งหนึ่งโดยใช้เป็นน้ำมันเบนซินนะครับล้าง ให้คราบ พวก เขม่าไอเสียที่มันติดอยู่ข้างในครับ ให้มันออก ล้าง2ครั้งนะครับบางคนก็อาจจะไม่มีเวลาก็ล้างครั้งเดียวก็ได้ครับล้างสไลด์แล้วก็ตากแดดนะครับ แล้วก็นำกลับไปใช้ใหม่แค่นี้ครับก็เสร็จแล้วครับ